กลางคืนมืดๆอย่างนี้เนี่ย เราเดินมาถึง ศาลาหอไตร เพื่อมาทำวัดนะได้ ถูกต้อง เพราะเรามีแสงไฟ เรามีไฟฉายส่อง ทำให้เราเห็นทาง แล้วก็เดินมาถูกทาง นะจนถึง ที่หมาย แสงไฟเนี่ยมันทำให้เราเดินได้ถูกทางไม่ หลงนะ เข้าป่า หรือว่าเลี้ยวผิดทาง ฉันใดก็ฉันนั้นนะ เราทำอะไรได้ถูกต้องเนี่ย ก็เพราะมี ความรู้สึกตัว ความรู้สึกตัวเนี่ยถ้าไม่มีเสียแล้วเนี่ย ทำอะไรก็ ผิดพลาดได้ง่าย ผิดพลาดเพราะว่าความพลั้งเผลอ แม้แต่ ขับรถขับรา แม้เป็นเส้นทางที่เราคุ้นเคย แต่ถ้าเกิดว่าไม่รู้สึกตัว เพราะใจลอย หรือว่าเพราะกำลัง หมกมุ่นครุ่นคิดกับอะไรบางอย่าง เราก็อาจจะขับรถเลยที่หมาย หรือว่าเลี้ยว ผิดทางได้ แม้แต่สิ่งง่ายๆเช่นล้างจาน ล้างจานล้างถ้วยล้าง ช้อนล้าง ส้อมเนี่ย ก็ทำมา ครั้งแล้วครั้งเล่า แต่ถ้าเกิดว่าระหว่างล้างจานนี่ใจลอยไม่รู้สึกตัว กำลัง กลุ้มอกกลุ้มใจกับอะไรบางอย่าง หรือว่ากำลังหนักอกหนักใจกับบางเรื่อง ไอ้การวาง ช้อนนะวางส้อมวางจาน มันก็ผิดพลาดได้ อันนี้ก็ เหมือนกับ เดินผิดทาง นะแม้ว่าจะเป็นเส้นทางที่เราคุ้นเคย เนี่ยปกติเราเดินผิดทาง หรือหลงทางเพราะมันมืด แต่แม้จะมีแสงสว่าง เราก็สามารถจะทำอะไรผิดพลาดได้ ไม่ใช่เพราะ มันมืดนะ ข้างนอกนี่อาจจะสว่างแต่ข้างในนี่มันมืด มันมืดก็คือมันหลง มันหลงเพราะมัน ไม่มีความรู้สึกตัว ความรู้สึกตัวนี่ จะว่าไปมันก็เหมือนกับแสงไฟ ในยามค่ำคืน ที่ทำให้เรา เห็น เส้นทาง แล้วก็เดินได้ถูกทาง จนถึงที่หมาย จะว่ามันเป็นเหมือนกับแสงสว่างภายในก็ได้ ถ้าไม่มีแสงสว่างภายในคือความรู้สึกตัวนี่มันก็มืด ข้างในมืด ระหว่างมืดข้างนอกเนี่ยอย่างเช่นในเวลานี้เนี่ย หรือในยามค่ำคืนเนี่ย กับมืดข้างในเนี่ยเพราะไม่รู้สึกตัวเนี่ย ไอ้มืดเพราะว่า เป็นเวลาค่ำคืนนี่มันก็ยังดีกว่านะ เพราะคนเราเนี่ยเวลาอยู่ท่ามกลางความมืดเนี่ยอย่างน้อยเราก็จะมีความระมัดระวัง จะ เดินไปไหนก็เดินอย่างระมัดระวังย่างอย่างช้าๆบางทีก็อาจใช้มือนี่คลำทางไปด้วย อันนี้เพราะมีความระมัดระวัง และขณะเดียวกันเนี่ยก็จะพยายามแสวงหา แสงสว่าง พยายามใช้แสงสว่างจาก ดวงดาว หรือว่าใช้แสงสว่างจากดวงจันทร์นะ เพื่อเดินให้ถึงที่หมาย แต่ถ้าเกิดว่า มืดข้างในเนี่ยหรือว่า ไม่มีความรู้สึกตัว อันนี้มันแย่กว่า เพราะว่ามัน ไม่ค่อยระมัดระวัง คนขับรถ ยิ่งถ้าขับ บนเส้นทางที่คุ้นเคยเนี่ย แม้ไม่รู้สึกตัวยังไงก็ไม่ได้ คิดว่ามันจะอันตราย หรือบางทีขับด้วยความเร็วสูงเพราะว่าเป็นเส้นทางที่คุ้นเคยเพราะทางมันสะดวก แต่สุดท้ายเกิดอุบัติเหตุ ถ้าคนเราเนี่ยพอ ไม่มีความรู้สึกตัวแล้วเนี่ย มันประมาทได้ง่าย และความพลั้งเผลอผิดพลาดจึงเกิดขึ้นได้ง่ายรวมทั้งความทุกข์ที่ตามมาด้วย แล้วพอมีความ หลงหรือมืดนะ ข้างในแล้วเนี่ยนะ มันไม่มีความคิดที่จะ แสวงหา สิ่งที่จะช่วยออกจากความมืดหรือสามารถฟันฝ่าความมืดไปได้ อย่างเวลาเรา เดินทางในความในใน ในความมืดเนี่ยหรือในยามค่ำคืนเนี่ยอย่างน้อยเราก็ต้องพยายาม มองหาแสงสว่างเป็นเครื่องนำทาง แต่คนเราพอไม่มีความรู้สึกตัวเนี่ย หรือพอหลงเนี่ย มันไม่คิดที่จะ หาสิ่งที่จะมาช่วยให้ออกจากความมืดหรือความหลงได้ มีแต่ยินดีพอใจหรือว่าติดใจในรสชาติของความหลง เช่นคนที่เวลาใจลอยเนี่ยมันก็มีแต่จะลอยจะลอยจะพุทธพือหรือเวลาหนักอกหนักใจในเรื่องใด ก็แต่จะครุ่นคิดกับเรื่องนั้นแหละทั้งๆที่คิดแล้วก็ยิ่งทุกข์แต่ก็ยังครุ่นคิดวกไปวนมา เวลาโกรธเนี่ย ใจเนี่ยมันก็จะจมถลำอยู่ในความโกรธ นะคิดถึงแต่ การกระทำและคำพูด นะ ของใครบางคนที่ทำให้เราไม่พอใจ หรือว่า คิดถึงเรื่อง เหตุการณ์ต่างๆที่มันทำให้โกรธหนักเข้า ไอ้ความคิดที่จะออกจากความโกรธ ความคิดที่ออกจากความหนักอกหนักใจเนี่ย บ่อยครั้งนี่มันไม่มีนะ มันยิ่งคิดยิ่งถลำเข้าไป แม้แต่คนที่ฟุ้งซ่านเพราะนอนไม่จนนอนไม่หลับเนี่ย อันนี้ก็ เพราะความหลงนะมันก็ เอาแต่คิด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  ยิ่งคิดก็ยิ่งนอนไม่หลับ ไอ้ ความพยายามที่จะออกจากความฟุ้งซ่าน หรือว่าพยายามหา สิ่งที่มาช่วยให้มันหลุดจากความฟุ้งซ่าน บางทีไม่ได้นึกเลย นั่นคือเวลาคนเราเวลาพอมัน มืดในเพราะว่าความหลง นะ ไม่มีความรู้สึกตัวเนี่ย นอกจาก จะทุกข์ไปเรื่อยๆแล้วบางทีทุกข์หนักกว่าเดิมนะ เพราะว่าสิ่งที่พยายามทำเนี่ยมันมีแต่ซ้ำเติมให้ทุกข์หนักขึ้น เช่นเวลาเครียดเนี่ยเครียดก็ไปกินเหล้า นะ มันก็ยิ่งทำให้ เป็นทุกข์หนักขึ้น นะ จนกระทั่งมองอะไรไม่ออกเลยหาทางออกไม่เจอ มันเป็นอย่างนั้นนะเวลาไม่รู้สึกตัวเนี่ยมันเหมือนกับ อยู่ในความมืด มันเป็นความมืดข้างใน เพราะว่าอะไรเพราะว่ามันถูก ครอบ นะด้วยอารมณ์ นะด้วยความหลง มันเหมือนกับกบในกะลาเนี่ยนะ รู้สึกว่ามันมืดไปหมดเลย ทั้งที่นอกกะลานี่สว่างนะ อันนี้คือภาวะนะของคนที่ นะ อยู่ในความหลง ถ้าลงหนักๆนี่ก็เรียกว่ามืดแปดด้าน มืดแปดด้าน คนที่มืดแปดด้านนี่เพราะว่า ถูก ความคิดและอารมณ์มันครอบนะ โดยเฉพาะอารมณ์ที่เป็นอกุศล อาจจะเพราะพบกับเหตุการณ์ที่ทำให้เศร้าโศกเสียใจ หรือ เหตุการณ์ที่ทำให้โกรธแค้น หรือทำให้เกิดความหนักอกหนักใจเนี่ย อารมณ์ที่มันมันครอบแล้วเนี่ยมันก็เหมือนกับ กะลาที่มันครอบกบเอาไว้เนี่ย มันมืดไปหมดเลย เกิดภาวะมืดแปดด้าน ไอตอนที่ ไม่มีอารมณ์ครอบงำหรือไม่ถูกนะ ความเศร้าความโศกนะครอบเนี่ย สามารถแนะนำใครต่อใครได้เวลาเขามีความทุกข์อกหักก็แนะนำได้เวลาเขาเศร้าโศกเสียใจ เพราะว่า ธุรกิจ เสียหาย ล้มละลายอ่ะแนะนำได้ ให้ช่วยเขาได้นะ แต่พอ เจอเหตุการณ์นั้นกับตัวเองแล้วถูกความเศร้าโศกความ กลัดกลุ้มความคับแค้นครอบเนี่ย นึกอะไรไม่ออกเลยนี่เรียกว่า เพราะมืดแปดด้าน จึงเปรียบเหมือนกับว่ามันเป็นความมืดภายในนะ เมื่อเรา หลง นะเมื่อเรา ไม่รู้สึกตัว และการที่จะรู้สึกตัวได้นี่มันก็ต้องนะมีสิ่งหนึ่งที่เป็น เรียกว่าฝาแฝดเลยทีเดียวนะ ก็คือ ความระลึกได้ หรือสติเนี่ย เพราะสติมันทำให้จิตเนี่ยมัน กลับมาอยู่กับเนื้อกับตัว เดิมเนี่ยไหลลอยไปตามความคิดหรือว่าจมปลักอยู่ใน อารมณ์ใดก็ตามที่ทำให้หลง ทำให้ลืมตัวทำให้ไม่รู้สึกตัว แต่พอมีสตินะเออ สติมันดึงจิตออกมา จากอารมณ์เหล่านั้น หลาย ดึงออกมาจากอดีตดึงออกมาจากอนาคตกลับมาอยู่กับปัจจุบันกลับมาอยู่กับ เนื้อกับตัวก็เกิดความรู้สึกตัว เกิดความสว่างไสวภายในขึ้นมา บางทีเราก็เรียกภาวนาว่าตื่นนะตื่น มันเป็นความตื่น เดี๋ยวนี้ก็เรียกว่าตื่นรู้นะ มันรู้สึกว่าโลกนี้มันสว่างไสวขึ้น โปร่ง อันนี้เพราะความรู้เนื้อรู้ตัวนะได้ปรากฏ ซึ่งเกิดขึ้นได้นะก็เพราะมีสติ สตินี่มัน เป็นเสมือนตาในนะที่ทำให้รู้ทันความคิดและอารมณ์รวมทั้งความหลง ที่มันครอบจิตเอาไว้ ตาของเรามันก็มีสองอย่างนะตาเนื้อกับตาใน ตาเนื้อนี่ก็ ทำให้เรามองเห็นโลกภายนอก ส่วนตาในคือสติทำให้เรามองเห็น นะโลกภายใน หลายคนเนี่ย จะไม่ค่อยตระหนักถึงการมีอยู่ของตาในนะ รู้แต่ตาเนื้อคือในตา และถ้าเกิดว่าตาเกิดบอดขึ้นมานี่โอ้จะทุกข์ทรมานมากเลย แต่ถ้าจะว่าไปแล้วเนี่ย ไม่มีตาเนื้อเนี่ย ยังดีกว่าขาดตาในนะ ตาบอดยังดีกว่าขาดสติ เพราะขาดสติมันทำให้ไม่รู้เนื้อรู้ตัว แล้วก็เกิดความทุกข์ตามมามากมาย คนตาบอดเนี่ยแต่ถ้าเกิดว่าเขายังมีสติหรือว่าเขา มีสติที่ แข็งแรงนะ ว่องไวทำงานอย่างต่อเนื่องนี้เขาก็สามารถที่จะอยู่ในโลกนี้ได้ อย่างปกติสุขนะ ใช้ชีวิตอาจจะไม่ต่างจากคนทั่วไป ที่ตาดีเลยก็ได้ อย่างคนตาบอดบางคนเนี่ย เขาเล่นกีฬาก็ได้นะ เล่นกีฬาอย่างบาสเกตบอลเนี่ยก็ ทำได้นะ อันนี้น่าทึ่งมาก เขาเล่นได้ยังไงนะ เขาอาศัย การรับรู้ที่ไวนะ เวลามี ลมหรืออากาศมากระทบตัวเขา นะคนที่เขา ที่เป็น อ อยู่ฝ่ายตรงข้ามเนี่ย เวลาเคลื่อนไหวไปมาเนี่ยข้างหน้าเนี่ย มันก็จะมีอากาศหรือลมเนี่ยมา มากระทบตัวเขามากระทบกับกายเขา แล้วก็ทำให้เขารู้ได้ว่าข้างหน้าเนี่ย มีคนที่กำลัง เป็น พวกเดียวกันหรือฝ่ายตรงข้าม ก็ทำให้เขาสามารถที่จะเล่นบาสเกตบอลนะไปได้อาจจะไม่รวดเร็วนะเหมือนคนปกติ คือบางคนเนี่ยนะ เดิน ไปไหนมาไหนได้โดยที่ไม่ได้ไม่ใช้ไม้เท้าเลย แต่บางคนขี่จักรยานได้ด้วย นะ ก็ทำกันได้ไงนะ บางคนก็ใช้วิธีกระดกลิ้นนะ กระดกลิ้นเป็นระยะระยะหรือ ต่อเนื่องเพราะว่า เสียงจากการกระดกลิ้นเนี่ย ถ้ามันไปกระทบกับเสา หรือรถข้างหน้าเนี่ยหรือว่าวัตถุใดก็ตามที่อยู่ข้างหน้ามันจะสะท้อนกลับมาที่หูเขา หูเขาไวมากนะ เขาก็จะได้ยิน แล้วเขาก็จะรู้ว่าข้างหน้าเนี่ย มีอะไรอยู่ ขวางทาง เสาไฟฟ้าหรือว่ารถหรือว่าคน แต่ลำพังเนี่ย จะรู้ไม่ได้ละเอียดขนาดนั้นนะ ถ้าขาดสติเนี่ย แม้ว่า หูจะไว หรือว่าร่างกายเนี่ย มันจะไวต่อลมที่มากระทบ จากภายนอก แต่ถ้าไม่มีสติ ไม่มีความรู้สึกตัว ก็ อาจจะเดินไปชน กำแพง ชนคน หรือว่ายิ่งไปชนกับ คู่แข่งก็ได้ หลายคนเนี่ยที่เขา ไม่มีตาเนื้อนะแต่ว่าตาในเนี่ยเขาดี มันก็ทำให้เขาสามารถใช้ชีวิตไม่ต่างจากคนปกติ ในทางตรงข้ามนะ คนที่ ตาเนื้อดีตาไม่บอด แต่ว่าตาในเนี่ย หายไป ไม่มีสติขาดสติ ก็อาจจะเกิดความเสียหายเกิดอันตรายเกิดความพินาศ ขับรถก็ เกิดอุบัติเหตุ ชนคน หรือว่าแหกโค้ง เพราะใจลอย หรือว่าเพราะกำลัง หมกมุ่นอยู่กับโทรศัพท์มือถือ ลืมไปว่ากำลังขับรถอยู่ นั้นถ้าจะว่าไปแล้วเนี่ยนะ ไม่มีตาเนื้อนะ ก็ยังไม่ร้ายเท่ากับ ขาดตาใน ขาดสติ เพราะมันทำให้ มืดยิ่งกว่าเดิมนะคือไม่มีความรู้สึกตัว สติและความรู้สึกตัวเนี่ยนะมัน มัน ช่วยทำให้สามารถที่จะดำเนินชีวิตได้อย่างถูกต้อง แล้วก็ปกติสุขด้วย เพราะเวลามีความทุกข์เกิดขึ้นในใจนะ ก็ไม่ถูกทุกข์เหล่านั้นเนี่ย มาบดบัง หรือเมื่อเกิดอารมณ์ ขึ้นมาจากการกระทบจากการสัมผัส ก็ไม่ปล่อยให้ อารมณ์เหล่านั้นเนี่ยมัน นะเบียดบัง ครอบงำ ให้ใจมืดหรือว่า บีบคั้นใจให้เป็นทุกข์ ปุถุชนนะอย่างเราเนี่ย เมื่อมันมีการกระทบเนี่ยนะ โดยเฉพาะเมื่อเจอ สิ่งที่ถูกใจก็ตามสิ่งที่ไม่ถูกใจก็ตามเนี่ย มันก็ย่อมเกิดอารมณ์ขึ้นมา เกิดอาการกระเพื่อมเกิดอาการสะเทือนขึ้นมา แล้วยิ่งถ้าเป็นความไม่ถูกใจด้วยนะนะมันก็ยิ่งเกิดความโกรธเกิดความเศร้า เกิดความเครียดนะ สิ่งเหล่านี้มันธรรมดานะ มันเกิดขึ้นได้เสมอ แต่ถ้าเรามีตาในมีสติมีความรู้สึกตัว นะ มันก็ไม่สามารถจะครอบงำจิตได้ แต่ถ้าไม่มีสติไม่มีความรู้สึกตัวเมื่อไหร่นะมันก็ สามารถจะ บีบคั้นใจให้เป็นทุกข์หรือเผารนใจให้รุ่มร้อน หรือทำให้ใจเนี่ยเผลอนะเข้าไป ยึดอารมณ์เหล่านั้น ยึดว่าเป็นเราเป็นของเรายึดว่าเป็นกูเป็นของกู เมื่อความทุกข์ เกิดขึ้นเนี่ยนะ ถ้ามันมันยังไม่เท่าไหร่นะแต่พอ มันมีกูทุกข์เมื่อไหร่เนี่ยโอ้มันแย่เลย ความโกรธเนี่ย เวลาเกิดขึ้นนี่มัน มันไม่เท่าไหร่นะ แต่พอ มีกูโกรธขึ้นมาเนี่ยโอ้มัน รุ่มร้อนมาก เวลาเครียดเกิดขึ้นวิตกเกิดขึ้นเนี่ยมันไม่เท่าไหร่นะแต่พอมันมีกูเครียดกูวิตกเนี่ยมัน กระสับกระส่ายเลย หรือเวลามีความเศร้าเกิดขึ้นเนี่ย อันนี้ความเศร้านี่ไม่เท่าไหร่แต่พอมีกูเศร้าขึ้นมาเนี่ยมัน มันแทบจะไม่อยากอยู่เลยถ้าเป็นความเศร้าที่รุนแรง ความทุกข์หรืออารมณ์ที่เป็นอกุศลเนี่ยมันมันไม่ทำร้ายเรา จนกว่ามันจะมี ความยึด จนเกิดกูขึ้นมานะ ที่จริงความทุกข์ทั้งมวลเนี่ยนะในใจเนี่ยมันก็ล้วนแต่ เป็นเพราะมีกูเนี่ยนะเป็นตัวการเลย นะที่อยากเนี่ยนะ อยากเพราะอะไรนะ อยากเพราะว่า ให้ เพื่อมาสนองตัวกู ไม่ว่าการมีการเสพ นะก็เพื่อสนอง ตัวกูให้มันมีมากขึ้นเรื่อยๆที่จริงความอยากนี่มันมันไม่ได้ทำร้ายเราหรือว่าไม่ได้ก่อปัญหานะ ให้กับเรามากเท่ากับ ตอนที่เวลาที่มีกูอยาก มีความอยากและเห็นความอยากเนี่ยโอ้นี้ ความอยากนี่มัน ไม่สามารถจะเล่นงานจิตใจได้ แต่เพราะไม่เห็นมันนะ แล้วก็เลยปรุงตัวกูขึ้นมา มีกูเป็นผู้อยากเนี่ยโอ้แค่ กูอยากนี่มันก็ร้อนแล้วนะจนกระทั่งต้องไปหา สิ่งมาสนองมาปลนเปื้อความอยากถึงจะหายร้อน นะ ถึงจะรู้สึกว่าเป็นสุขนะ ไอ้ความที่ว่าเป็นกูเป็นของกูหรือ ไอ้การปรุงตัวกูขึ้นมานี่เนี่ยมันเป็น รากเหง้านะของ ความทุกข์เลย แต่คนไม่ค่อยตระหนักเท่าไหร่ ไป มัวแต่ สนองความอยาก หรือมิเช่นนั้นก็ ไปหาทางจัดการกับ ไอ้ความอยากหรือ อารมณ์กุศล เหล่านั้น หลายคนก็พยายามที่จะหาทางนะ ทำงานหรือว่าจัดการกับจิตใจนะ เมื่อมีการกระทบแล้วความทุกข์เกิดขึ้น เช่น พอเจอสิ่งที่ไม่ถูกใจ นะ ไม่ว่าทางตาทาง หูทางจมูก ทางลิ้นทางกายหรือทางใจ จิตมันกระเพื่อมกระเทือนขึ้นมาหรือมีอาการลง อาการแฟบ ก็ไปพยายามบังคับจิตให้มันไม่กระเทือนบังคับจิตให้มันนิ่ง หรือ ถ้ามันไม่นิ่งแล้วมี อารมณ์ที่เป็นอกุศลเกิดขึ้นหรือกิเลสตามมา ก็ไปจัดการกับกิเลสนั้น หรือจัดการกับอารมณ์นั้น แต่ที่จริง เราไม่ต้องไปพยายามบังคับจิตให้มันนิ่ง มันจะไหวมันจะสะเทือนก็ ก็ ช่างมัน หรือแม้กระทั่งมันมีอารมณ์เกิดขึ้น ก็ไม่ต้องไปสู้รบกับอารมณ์เหล่านั้น เพียงแต่ ให้รู้นะรู้ทันนะเวลา ใจมันกระเทือนหรือมันมี อารมณ์อกุศลเกิดขึ้น การรู้เนี่ยนะ มันก็เพียงแค่รู้เนี่ย มันไม่เพียงแต่ทำให้อารมณ์เหล่านั้นเนี่ย มันมีพิษสงน้อยลงนะ แต่มันยังทำให้ ไอ้ตัวกูเนี่ย มันไม่มีโอกาสที่จะเกิดขึ้น แล้วก็ มายึดอารมณ์นั้น ว่าเป็นของกู เพราะฉะนั้นพอมี ความทุกข์แต่รู้ทันทุกข์นั้นนะมันก็ไม่มีกูทุกข์ มีความโกรธเกิดขึ้น รู้ทันอารมณ์นั้น มีความรู้สึกตัว ความโกรธอาจจะยังไม่หายแต่มันก็ ไม่มีกู ผู้โกรธหรือความสำคัญว่าหมายว่ากูโกรธ อันนี้มันเป็นตัว ที่จะช่วยนะบรรเทา ความทุกข์ แล้วก็รื้อถอนความทุกข์ออกไปได้ในที่สุดนะ เมื่อ มันไม่มีตัวกูเนี่ย ถูกปรุงขึ้นมาด้วยอำนาจของความหลง ดังนั้นก็เพราะมีความรู้สึกตัว เพราะมีสติ เราไม่ต้องทำอะไรเพียงแต่ดูเข้าไปหรือเพียงแต่รู้รู้รู้ หลวงพ่อ ท่านพุทธทาสนี่ท่าน ท่านแนะว่าเนี่ย เมื่อจิตไหล ก็ให้รู้นะดูเข้าไป เมื่อจิตเผลอก็ให้รู้ดูเข้าไป สุดท้ายเนี่ยนะ มันมีแต่รู้นะ กูไม่มีนะ มี ตัวรู้เมื่อไหร่นะตัวกูนี่มันก็เกิดขึ้นไม่ได้ เพราะตัวกูมันเกิดขึ้นได้จากความหลงหรือเกิดจากการปรุงของตัวหลง แต่ถ้ามีรู้เมื่อไหร่เนี่ย กูมันก็เกิดขึ้นไม่ได้ นะ มันไม่ได้มีอยู่ตั้งแต่แรกนะ มันมี เพราะการปรุงและปรุงได้เพราะ ความหลง แต่ความหลงเนี่ยมันเกิดขึ้นไม่ได้เมื่อมันมีความรู้สึกตัว นั้นถ้าเราหมั่นรู้บ่อยๆนะ ไอ้ตัวกูเนี่ยมันก็ เกิดช่อง หาช่องเกิดได้ยาก หรือเกิดขึ้นมาแล้ว รู้ตัวตามมา มันก็ทำให้ ไอ้ตัวกูเนี่ยหายไปได้ ความรู้ตัวเนี่ยมันช่วยถอน หรือปิดช่อง ตัวกูเนี่ยไม่ให้เกิดขึ้น แต่มันก็ยังเป็น เป็นครั้งเป็นคราวนะ จนกว่าตัวรู้เนี่ยมันจะพัฒนาจากความรู้ตัวเนี่ย เป็นการรู้ นะสัจธรรมความจริง นะรู้แจ้งในไตรลักษณ์ นะชัดเจนนะมันว่ามันมันไม่มีอะไรที่ เป็นตัวเป็นตนหรือจะเป็นมันเป็นตัวเป็นตนได้ เมื่อนั้นแหละถึงจะรื้อถอนตัวกูหรือปิดโอกาสไม่ให้ตัวกูเกิดขึ้น อย่างถาวรซึ่งก็หมายความว่าออกจากความทุกข์ไปได้ ในที่สุด แต่ถึงแม้ว่ายัง ยังไม่มีปัญญารู้แจ้งความจริง แต่ก็ขอให้มีความรู้ตัวไว้ก่อน นะ รู้อย่างสม่ำเสมอ มันก็ทำให้ ตัวกูหรือตัวการแห่งความทุกข์เนี่ย มัน เล่นงานจิตใจเราไม่ได้ เช้านี้พูดเท่านี้นะเอากราบพระ